เออหิมะตกพี่น้องค่ะ ขาวโพดโพกนะ โอ้ยางระวังพี่น้องค่ะหวานบ่เห็นอ่ะหิมะตกเห็นบ่ ข้างล่างก็สิเป็นอันน้ำแข็งนะพี่น้องเนาะ ข้างล่างก็เป็นน้ำแข็งค่อยๆย่างพี่น้องค่ะ ระมัดระวัง เดินระมัดระวังพี่น้องค่ะ เดี๋ยวลื่นพี่น้องค่ะ หิมะตกวันนี้ หิมะตก ลบสี่องศาค่ะมื้อนี้ วันนี้ลบสี่องศา มื้อนี้อัน ห่อเขาไปกินได้มื้อนี้ มื้อนี้ห่อเขาไปกินเมื่อวานนี้เขาบ่เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เลยห่อเขาไปกิน อันไปกินน้ำเพิ่นนั่นเขากันกะอันหักเงินได้พี่น้องค่ะ หักเงินนั่นทุกเดือนเดือนละพัน คันนั้นเจ้าของห่อเขาไปกินเองนี่กะ กะบอกเขา เขาเขาก็สิอันอันเอาอันเขาก็สิบ่หักจังซี่แหมพี่น้องค่ะ อืม แต่บอกถึงไอ้สารก็ให้เขาหักแต่ละเดือนเดือนละพันละพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อเทื่อเฮาอยากหยังเฮาก็กินได้จังซี่นะพี่น้องค่ะบ่ต้อง บ่ต้องอันไปจ่ายอีกจังซี่นะ อืม โดนๆเทื่อสารก็ได้ห่อข้าวไปกินนะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลา มันไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าว สาวก้อยก็เลยอั่นอหย่างเขาเอิ้นผูกเขาอยู่กับอันบริษัทบ่พี่น้องค่ะเขาเอิ้นเอิ้นจังไดเอิ้นแบบนี้บ่
Hallå?
หึ
Kan inte komma till jobbet i Mio-väska. Det är största konkurrenten till Ikea.
Ja, det spelar ingen roll. Spelar ingen roll. เพิ่นว่ากระเป๋า เพิ่นทวงกระเป๋าสาวก้อยพี่น้องค่ะ หิมะตกนะคะกันนะถ่ายรูปจักคราวกัน นะ ได้แล้วรูปหนึ่ง ก็จะได้ลงโปรไฟล์พี่น้องค่ะแม่นบ่ หิมะตกปรอยๆนะคะ เห็นปะ ตกเต็มหัวเลยเนี่ย โรบินไปโรงเรียนนั้นตอนไม่ไปโรงเรียนงอแงวันนี้ บ่อยากไปโรงเรียนเพิ่นว่าเพิ่นปวดขาเพิ่นว่าขอขาเพิ่นน่ะ อยู่บ้านอยู่บ้านผู้เดียวเล่นเกมพี่น้องค่ะ สิตัว เป็นลังยาม อันใดงอแงเนาะ <coughs> เสียงเครื่องบินสิออกพี่น้องค่ะ Flygplan ska åka flygplan อ๋อ ยินเสียงบ่พี่น้อง เครื่องบินสิออก เครื่องทำความร้อนพี่น้องค่ะ อยู่ในรถ
Men det
อืม โอ้ย อ้าที่มาเต็มหัวเลย มาเต็มหัวเลย เต็มเสื้อเต็ม ผมด้วยปัดออกพี่น้องค่ะ ก่อนมันสิละลาย พอมองให้ได้แล้วพี่น้องค่ะ ถึงที่ทำงานแล้ว หมวกขึ้นไงแต่ว่า ฮัลโหล ยอ <laughs> Det räcker med snö.